Have a sing along.
You need to know that I'm a rider. Tonight we
สวัสดีครับผมบูครับ เจอกันที่ช่อง ClipDED BallDUNG by W88 V7 นะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่นะฮะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเหมือนทุกๆช่องที่ผ่านมานะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะกับการกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดในทุกคลิปจะได้แจ้งเตือนทางโทรศัพท์นะครับ วันนี้ก็คัดมา 3 ตัวซึ่ง ก็เป็นคลิปคล้ายๆเมื่อวานนะเพราะว่าจริงเมื่อวานผมอัดคลิปพลาดไปนะอัดคลิปผิดวันไปให้ทีเด็ดผิดวันต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ตกใจนะเหมือนกันนะเห็นคลิปอ้าวให้ล่วงหน้าเฉยเลยนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มา ว่ากันใหม่นะก็เดี๋ยวเหมือนได้ดูทวนอีกรอบนึงเลยนะครับ ว่ายังคงตัวเดิมหรือไม่นะครับ ซึ่งจากผลการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยนะครับถ้าหลายๆท่านได้ตามที่ไลฟ์ทางเพจเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคู่ที่ เป็นกรณีที่แบบยิงตามสไตล์ตามทรงไม่มีปัญหากับบางตัวที่พลิกไปเลยยกตัวอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคัดเนี่ยมันจะมีความยากอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาลุยกันนะว่าวันนี้จะทางไหนยังไงดีนะเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับเว็บไซต์ W88 นะสปอนเซอร์ของทีมคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นหุ้นส่วนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นเว็บไซต์กีฬาที่ดีที่สุดในเอเชียท่านใดมองหาเว็บไซต์กีฬาระดับ แนวหน้านะครับแถวหน้าของ เอเชียนะครับก็แนะนำที่ W88 นะฮะมีโปรโมชั่นเพียบเลยนะครับสมาชิกใหม่รับ260 บาทฟรีนะครับ ฝาก 1,500 ได้เพิ่มอีก 1,500 เป็น 3,000 นะครับจะทักมารับได้ที่ @boo96 นะครับเพื่อรับบอลเต็งและตัว ยานราคาหรือบอลบราซิลหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นนะจะมีบอลเต็ง1ตัวนะครับแล้วก็เป็นตัวแถมอีก1ตัวฟรีทุกวันฟรีทั้งหมดนะครับอันนี้ก็แจ้งกันก่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยบิน VIP เนี่ยผิด2ตัวเลยทั้งบอลเต็งนะแล้วก็บอล เมื่อวานจะเป็นบอลบราซิลไปคัดเกมิโอมาแพ้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อวาน2ตัวที่คัดมาไม่เข้าเป้าเลยนะครับน่าผิดหวังนะก็เดี๋ยววันนี้แก้มือกันหน่อยนะครับซึ่ง สถิติบอล VIP บอลเต็งนะครับตอนนี้ก็จะไปวันนี้จะเป็นตัวที่14นะครับ13ตัวที่ผ่านมานี่ผิดไป3ตัวยก1ตัวที่เหลือกินหมดเลยนะครับ มันก็เป็นสถิติเก่านะครับวันนี้มาลุยกันนะฮะลุ้นกันแบบวันต่อวันกันไปนะครับส่วนหน้ากล้อง3ตัวเนี่ย จากเมื่อวานเนี่ยที่ผมอัดคลิปพลาดไปนะครับผมให้ไปที่ เยอรมันไอซ์แลนด์และโคโซโว3ตัวนี้นะครับผมไปดูก็ดูข้อมูลซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าก็ยังคงชอบ3ทีมเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งราคาแล้วก็ข่าวสารต่างๆที่ออกมายังคง ให้น้ำหนักไปกับ3ทีมนี้เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นโคโซโวไอซ์แลนด์หรือเยอรมนีตัวที่ผมรู้สึกว่าเสียวหน่อย คือเยอรมันนะครับจากการที่เมื่อวานเนเธอร์แลนด์เนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมสังเกตดูว่าบอล โลกรอบคัดเลือกเนี่ย กรณีของทีมที่จะพลิกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นทีมใหญ่ที่ออกนอกบ้านมากกว่านะครับ ก็ก่อนหน้านี้เคยมีโปรตุเกสด้วยนะครับที่บุกไปเสมอทีมอะไรนะ ไปเสมอทีมรองบอลทีมหนึ่งนะครับ ก็ประหลาดดีนะฮะหรือแม้กระทั่งคือจริงมีหลายเกมนะครับผมก็เก็บสถิติไว้ตรงนี้ก็เลยกังวลใจกับเยอรมันนิดๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาละ คู่ที่มันไม่พลิกมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นผมยังขอกัดฟันซื้อมุมว่าเยอรมันจะถล่มได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าบรรดา3ตัวเนี้ยเสียวตัวไหนมากสุดก็จะเสียวเยอรมันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย มีคิวไปเยือนอาร์เมเนีย2ลูกครึ่งผมคิดว่าทำได้นะครับ อาร์เมเนียยังลุ้นอันดับ2อยู่ยังมีลุ้นอยู่ส่วนเยอรมันเข้ารอบไปแล้วผมว่าถ้ามีลุ้นน่ะบางทีอาจจะเหนื่อยนะครับสำหรับอาร์เมเนียในการที่จะต้องสู้กับเยอรมันเป็นระยะระยะนะสู้ แพ้และตกรอบไปแล้วเนี่ยจะทำให้เยอรมันแบบ เล่นง่ายแล้วไม่ค่อยเน้นมากกว่าแต่กรณีมาสู้กับเยอรมันเนี่ยอาจจะเสียหายได้เยอะขึ้นนะสำหรับอาร์เมเนีย นะครับคู่นี้ก็เลยให้เยอรมันส่วนนอร์ทมาซิโดเนียเจอไอซ์แลนด์นี่ เหมือนเดิมครับนอร์ทมาซิโดเนียอย่างที่เรียนว่ายังลุ้นที่2อยู่นะครับ ก็ เจอกับบอลตกรอบไปแล้วนะอย่างไอซ์แลนด์แต่ผมดูทรงแล้วไม่ง่ายนะ rate ที่เปิดมานอร์ทมาซิโดเนียไม่ควรต่อใครเกิน1ลูกครับนี่1ลูกเลย ผมคิดว่ามีโอกาสเสมอได้นะครับถ้าชนะก็ชนะแค่ลูกเดียวคู่นี้อยู่ไอซ์แลนด์ไม่เจ้าว่าเจียนะแล้วก็กรีซเจอโคโซโวคู่นี้ผมว่าพลิกพอตกรอบทั้งคู่นะมีโอกาสพลิกล็อกนะครับคู่นี้ไปโคโซโวทีมเดียว นี่คือ3ตัวนะครับย้ำเหมือนเมื่อวานครับ เยอรมันไอซ์แลนด์และโคโซโวยังคงชอบ3ตัวนี้อยู่นะครับยังไงเดี๋ยวมาว่ากันช่วงเย็นในไลฟ์นะครับแล้วก็ บิน VIP ทักมารับก่อน 2 ทุ่มนะครับขอให้โชคดีครับ
Have a sing along. You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the